ร้อน
นี่ไงเนื้อไก่ออกมาแล้ว
คือถูก คือถูกต้องอ่ะ
ถูกต้องที่สุด
คือถูกต้องอ่ะ
เพิ่มไข่จานนี้เลยก็ได้
คือรสอ่ะ
เอาเนื้อเท่าไหร่
ทำยังไงเมื่อกี้ ทำยังไงเมื่อกี้
เดี๋ยวแม่ลงมาว่า
ถูก
อย่างนี้ของกินตู้นะ แพ็กเลยเดี๋ยว
ไข่กุ้งด้วย
ถ้าอย่างเงี้ยนะแท็กอย่างเงี้ยนะ
มาลงมา
ไก่ย่างอันนี้ถูกต้องมาก
หากินไม่ได้นะแบบเนี้ย
อืมคือถูกต้อง
อยากลองร้านที่เรา
คือหน้ามออ่ะ ไม่มีอะไรอย่างงี้นะแบบ
อยาก
ไม่มีอะไรแบบถูกต้องอย่างงี้เนาะ
อืม
แบบนั่นคือหวานคือไก่ย่างแบบถูกต้องอ่ะ
แล้วไก่ย่างแดงอันเนี้ยคือถูกที่สุด
จริง
อยากลองร้านตรงนั้นอะที่ว่าพลอยขึ้นมา ตอนที่พลอยอยาก
อืมกระดูกอ่อนเครื่องรสเด้อ
ถูกดอก
กูพายถิ่นมาสองอันนี้รอบที่สามแล้วปะกูกับกูอะ
อืม
ยี่สิบห้าบาท เออสามสิบห้าบาท ตำหมูยอสามห้า ตำหมูยอสามห้า ราคานี้หาที่ไหนเอ่ย
อาจารย์จะลองเต็ม
ตำแตงจ้ะ ข้าวปลาร้ามันถูกต้องมาก ตำกระท้อน อินเสิร์ตแบบใหม่ อุ้ยแขนจะตก
กองทำจะจุ่มลงไปเลย
ตำกระท้อน ไหนปุ๊
วันจันทร์ของเรา
แล้วอร่อยอ่ะไม่เคยกินเลยอ่ะ
อืมอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
กล้องเบอร์ มึงกูแนะนำเลยนะให้มากูบอกเลยคือจึ้งใช่ไหมคะ <laughs> คือแนะนำให้มาคือมันอร่อยจริงอ่ะคุณนะคือแบบราคาก็ถูกด้วยไม่แพงดูที่เพจมีเพจใช่ปะ เฮ้ย